ซี ที เอช ร่วมกับเก้ายอด Channel ขอตอกย้ำความเป็นหนึ่งกับสุดยอดรายการที่มหาชนต้องกล่าวถึง ที่ใดมีภัยที่นั่นมีเรา กู้ภัย สิบสาม สุดยอดคาถาอาคมที่นำไปใช้ได้จริง
ปิติปาโมชนานัง ปิติโสกา หายะ สัพพะสัมปติชยมังคลัง
กับจอมขมังเวท ตื่นเต้นสยองเกรียนกับต้นฉบับเกรียน ตัวจริงเสียงจริง ช็อกเกรียน ชิวๆสบายๆกับป๋องกพลทองพลับ ในสบายสบายสไตล์ป๋อง ทุกสถานศึกษาล้วนมีคำล่ำลือ มหาลัยสยองขวัญ ถ้าใจคุณนิ่งและกล้าพอมาพิสูจน์กับเรา The Ghost สัมผัสวิญญาณ ทุกความบังเอิญย่อมมีคำตอบคำสาปมรณะ ที่ไหนเด่นที่ไหนดังเจาะลึกกันเห็นเห็นมหาโชค เผยเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต เปิดกรุตำนานเก่า ตื่นตากับความขลังของวัตถุศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลัง ผลกรรมที่ทำต้องชดใช้ในชาตินี้กับละครสอนศีลธรรม มนุษย์มีกรรม ทะลักจุดเดือดกับวิชามนต์ดำศาสตร์ลี้ลับ รายการดีเนื้อหาเด่นทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ทางเก้ายอด Channel ตำนานความเชื่อความลี้ลับ